อั๋นอัครพรรฒ ควงแฟนสาวขิง ปริมจดทะเบียนสมรสเป็นของขวัญวาเลนไทน์หลังจากที่นักแสดงหนุ่มอั๋นอัครพรรฒทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าสวมแหวนขอแฟนสาว ขิงปริมแต่งงานเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2567 หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 9 ปีทำเอาแฟนสาวหลั่งน้ำตาก่อนจะตอบ say yes พร้อมเข้าสวมกอดหนุ่มอั๋นทันที ท่ามกลางเพื่อนๆทั้งในวงการและนอกวงการร่วมยินดี ล่าสุดวันนี้ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 68 วันแห่งความรัก หนุ่มอั๋นได้ควงขิง แฟนสาว เดินทางไปสำนักทะเบียนเขตจดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยา ถูกต้องตามกฎหมาย ให้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ พร้อมทั้งโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว แนบแคปชั่นว่า ของขวัญวาเลนไทน์ขิงปริม #อั๋นขิง #IamOn #IamAkkrapat #OnHub ท่ามกลางคนบันเทิงอาทิ ดวงดาวจารุจินดา ไม้ภัทรเดช มิกทองระยา ออฟชนะพล และอื่นๆ รวมไปถึงแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ยินดีกับทั้งคู่อย่างเนืองแน่นนายเอนเตอร์เทน